เหตุการณ์น้ำท่วมขังสูงเป็นเวลานานก็ถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญของผู้ป่วยนะคะที่ไม่สามารถเดินทางไปรับการรักษาในสถานพยาบาลได้ด้วยตัวเองค่ะซึ่งเท่ากับว่าเป็นการซ้ำเติมภาวะความเจ็บป่วยเดิมให้กับผู้ป่วยโรคเรื้อรังค่ะหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ค่ะจึงได้ทำงานเชิงรุกลงพื้นที่และให้บริการตรวจรับรักษาผู้ป่วยเหล่านี้ที่ยังอยู่ในชุมชนที่ยังไม่ยอมย้ายออกมาจากพื้นที่นะคะเราจะไปติดตามจากคุณ Siriporn Kitprakob ค่ะ
ทุกๆเช้าทีมแพทย์อาสาจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์จะนำยาและเวชภัณฑ์พร้อมเรือขึ้นรถบรรทุกยกสูงเดินทางออกจากกระทรวงสาธารณสุขตระเวนไปให้บริการด้านการแพทย์แก่ผู้ประสบอุทกภัยที่ถูกน้ำท่วมตามพื้นที่ต่างๆของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล การที่ชาวกรุงเทพมหานครไม่ยอมทิ้งบ้านและไม่มีประสบการณ์ในการอาศัยอยู่กับน้ำนะคะ การเดินทางออกมาพบแพทย์ด้วยตัวเองจึงเป็นเรื่องยากลำบากทำให้ทีมแพทย์ต้องปรับกระบวนการในการทำงานจากการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ประจำจุดมาเป็นการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เชิงรุกเพื่อให้บริการผู้ประสบอุทกภัยอย่างทั่วถึงค่ะ เมื่อทีมแพทย์เดินทางมาถึงพื้นที่เป้าหมายก็จะช่วยกันลำเลียงอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์รวมถึงยาและเวชภัณฑ์ จากรถบรรทุกลงเรืออีกทอดเพื่อออกให้บริการชาวบ้านที่ติดอยู่ตามบ้านเรือนและชุมชนต่างๆของตำบลมหาสวัสดิ์อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีซึ่งถูกน้ำท่วมสูงมากว่าหนึ่งเดือนครึ่งแล้ว อย่างที่วัดโคนอนมหาสวัสดิ์ซึ่งกลายเป็นศูนย์พักพิงย่อยๆของชาวบ้านในละแวกนี้ก็มีผู้สูงอายุหลายคนที่ป่วยเป็นโรคเรื้อรังและไม่สามารถเดินทางออกไปพบแพทย์ได้ทำให้บางครั้งต้องช่วยประถมพยาบาลกันเองเมื่ออาการกำเริบ
เป็นเบาหวานถ้ามันจะหมดแรงเนี่ยมันจะผ่อยไปเลยเงี้ยเราก็เอาน้ำหวานละลายกับน้ำเนี่ยให้เขากิน ถ้าเกลียวเขาก็ดีขึ้นคล้ายๆแบบเลือดไม่มีเนี่ยถ้ากินน้ำหวานก็ค่อนชั่วหน่อย ถ้าไปกินเป๊ปซี่มันก็ไม่ดีเราไม่เคยกินเป๊ปซี่บางทีก็มีลูกอม ลูกอมให้อมเงี้ยแต่คนหมดแรงอ่ะ
ไม่รู้จะทำไงก็คอย คอยมองว่าหมอทางไหนจะมามั่งอันนี้เวลาเราจะได้ปรึกษาไง เกิดอะไรขึ้นกับตัวเราหรือเป็นอะไรไม่สบายก็ได้ปรึกษาหมอไงถ้าหากหมอมาอย่างนี้ก็ดีแล้วที่สุดแล้ว มาเยี่ยมเรา
เขาจะให้เราออกไปเองก็ลำบาก
โอ้เองลำบากมาก กว่าไปถึงหมอแล้วไหนเรือล่ะ ลำบาก นี่สะดวก
หน่วยแพทย์เคลื่อนที่เชิงรุกเป็นการทำงานร่วมกันของกระทรวงสาธารณสุขและกรุงเทพมหานครเพื่อให้การดูแลสุขภาพผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่เข้าถึงยาก
เพราะว่าในพื้นที่ของเขตกทมหรือปริมณฑลเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่มีความหนาแน่นของประชากรสูงมาก ซอยหนึ่งซอยเนี่ยอาจจะเท่ากับตำบลหนึ่งตำบล นะครับในในพื้นที่ที่ต่างจังหวัดนะ เพราะฉะนั้นประชากรเนี่ยเยอะมากกทมเองเนี่ยเขาไม่สามารถที่เอ่อเขาบอกเขา เขาในช่วงยุคช่วงวิกฤตเนี่ยเขาทำทำไม่ทันพูดง่ายๆทำไม่ทัน เพราะฉะนั้นเราก็มาช่วยเขาแบ่งเบาภาระปัญหาเขาระดับหนึ่ง
นะคะกดลงไปนะคะ แล้วก็นับ หนึ่งถึงสิบอะค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็ค่อยๆค่อยๆปล่อยนิ้วคลายค่ะ นะคะ
ก่อนหน้านี้ทีมแพทย์ได้ลงพื้นที่ให้บริการตรวจคัดกรองสุขภาพจิตและสาธิตเทคนิคคลายเครียดให้กับผู้ประสบอุทกภัยย่านชุมชนจรัญสนิทวงศ์ หกสิบหกทับหนึ่ง หลังพบว่าชาวบ้านที่นี่เริ่มมีอาการเครียดอยู่ในระดับปานกลางซึ่งหากปล่อยไว้นานอาจทำให้เกิดภาวะเครียดสะสมได้
ภาวะที่เจอตอนนี้ก็จะมีความเครียดเล็กน้อยอะค่ะ ลักษณะก็คือเหมือนกับปวดศีรษะนอนไม่หลับกระวนกระวาย คิดมากเนี่ยค่ะก็จะเริ่มมีบ้างส่วนใหญ่ก็จะกังวลเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพอย่างแม้แต่เรื่องน้ำกัดเท้าอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็เขาก็จะกังวลว่าเอ๊ะมันจะดีขึ้นไหมมันจะหายไหมอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะแล้วค่ะแล้วนอกนอกจากนี้ก็คือเรื่องของการใช้ชีวิตต่อไปเขาก็จะเริ่มเริ่มคิดมากขึ้นเริ่มกังวลมากขึ้น
ผลการตรวจคัดกรองสุขภาพจิตผู้ประสบอุทกภัยในกรุงเทพมหานครล่าสุดจำนวน สามพันสิบเจ็ด คนอยู่ในภาวะเครียดสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คนซึมเศร้า หนึ่งร้อยสิบหก คนและเสี่ยงฆ่าตัวตาย สอง คน ส่วนโรคอื่นๆที่พบมากได้แก่น้ำกัดเท้าปวดเมื่อยกล้ามเนื้อโรคระบบทางเดินหายใจเบาหวานและความดันโลหิตสูงทำให้กระทรวงสาธารณสุขต้องเร่งจัดบริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ทั้งแบบประจำจุดและเคลื่อนที่เชิงรุกออกให้บริการวันละ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ทีม Siriporn Kitprakob ไทย พี บี เอส รายงาน